สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับพบกับเป้เช่นเคยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขา3นะครับตรงนี้เป็นโกดัง3นะครับโกดังรถเข้าใหม่นะครับที่เรียกว่าเอามาทั้งเตรียมปล่อยเตรียมขายแล้วก็รถเพิ่งเข้าใหม่ครับวันนี้ลูกค้าได้เห็นก่อนใครนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับได้เห็นรถสวยก่อนใครเลยนะครับมีทั้งกระบะเนี่ยเป็นตัวท็อปตัว G นะครับ4ประตูออโต้4ประตูแมนนวลมีให้ครบหมดเลยและที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับวันที่8เดือน8นะครับมีโปร888ให้ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าจัดโปรให้ทุกคนทุกท่านนะครับพร้อมดอกเบี้ยถูกๆนะครับ2บาทกว่าเท่านั้นนะครับตอนนี้แคมเปญที่ออกมานะ2บาทกว่านะครับดอกเบี้ยถูกมากหรือจะซื้อสดก็ได้ครับซื้อสดนะครับผมบอกเลยว่ามีโปรพิเศษให้คุ้มมากๆครับก็ใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 ครับ ที่เพชรยนต์นะครับสาขาตรงนี้จะเป็นโซนรถกระบะนะครับซ้ายและขวาเนี่ยจะมีทั้งกระบะแคบ นะครับ4ประตูตัวเตี้ยตัวสูงมีให้ครบหมดเลยนะครับเรียกว่าวันตีศูนย์ก็มีให้นะครับ ส่วนใหญ่เป้เข้ามานะคัดมาให้แล้วนะครับคัดมาให้นะครับเดี๋ยววันนี้พาอัปเดตสต็อกกันนะครับ อัปเดตสต็อกนะครับจะพาดูพาชมให้ได้มากที่สุดนะครับเยอะที่สุดและครบที่สุดนะครับ ว่ามีคันไหนบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ รถเนี่ยย้ายไปอยู่สาขา3แล้วนะครับเมื่อวานถ่ายตรงสาขาสุวินทวงศ์เนาะวันนี้นะครับเงียบๆบรรยากาศดีนะครับได้ถ่ายให้เห็นให้ลูกค้าทุกคนเห็นชัดๆว่ารถตรงนี้ที่ก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้ที่รถสวยๆที่น่าสนใจนะครับเป้มีให้ราคาเริ่มต้นที่ 300,000 กว่าบาทนะครับ 300,000 กว่าผ่อนอยู่วัน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็นตัว J Plus ทะเบียน 1971 นะครับได้รีโวหน้าหล่อนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ราคาอยู่ 389,000 บาทนะครับ จัดโปรนะครับตอนนี้ก็บอกเลยว่ามีปรับราคาด้วยนะครับก็มีปรับราคาลงนะครับก็ใครอยากได้รถสวยช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ดีเลยในการซื้อรถออกรถนะครับเพราะบอกเลยว่าปลายปีราคารถจะขึ้นนะครับก็ปีที่แล้วก็เหมือนกันนะครับราคารถจะขึ้นนะครับ ตอนปลายปีเนาะก็ อันนี้ใกล้ปลายปีแล้วนะครับเดือน8นะอีก 2-3 เดือนเองนะครับ ซื้อตอนนี้นะครับคุ้มกว่า นะก็บอกเลยนะครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ขายมานะครับอย่างคันนี้นะครับตัวนี้อ่ะกระบะแคปนะครับ น่าสนใจนะได้สีดำและเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ รถเดิมนะครับ 389,000 บาทครับ ปี 19นะครับคันนี้รถประวัติศูนย์เลยนะครับ ดูดีดูแลดีนะครับไม่มีขาดของเหลวเปลี่ยนให้ครบแบบนี้ 2.4 Z Edition นะครับได้เกียร์ออโต้แคปไปนะราคาถูกลงนะครับประหยัดไปประมาณ 400,000 บาทนะครับ ประหยัดไป 400,000 นะครับ รถประมาณ4ปี5ปีนะครับแบบนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะฟรีดาวน์ได้เกียร์ออโต้นะครับคุ้มๆผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับ และก็ยังมีนะครับ Revo 4ประตูตัว High คันนี้นะครับไม่ใช่ตัว High เขาเรียกว่าตัว G นะครับ ตัวท็อปนะครับ สังเกตที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ projector lens นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว G ตัวท็อปนะครับ ตัวรุ่นย่อยจะมีนะครับ ตัว E E Plus แล้วก็ตัว G นะครับ ซึ่งถ้าตัว E จะอยู่ประมาณ 500,000 ต้นๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว G ราคาอยู่ที่ 579,000 ออกใหม่ 900,000 กว่า ประหยัดไป 400,000 นะครับ save cost นะครับ ดอกเบี้ยถูกเป้จัดให้ได้เลยนะครับ เป้มีโปรให้ล็อกโปรให้ได้นะครับ ใครสนใจนะโทรมาก่อนได้เลยนะครับ 2.4 ตัว G ครับ ไมล์แค่แสนเดียว ปี 18 นะครับ เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ กล้องมีให้ครบ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ กล้องหลังมีเบาะหนังนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนประมาณ 9,900 บาทครับ แบบฟรีดาวน์นะ สนใจโทรหาเป้เลยนะครับ มาดูกันต่อครับ รถครอบครัวเป้มีให้เหมือนกันนะครับ มีทั้งขับ 4 ขับ 2 นะ ถ้าขับ 2 แบบนี้ 3.0 Navi ปี 18 อยู่ที่ 659,000 ก็มีให้ครบครับ 659,000 669,000 ครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ คันที่ 3 ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 4 ประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ manual นะครับ ทะเบียน 9976 4 ประตูยกสูงนะครับ ข้อดีของ Revo นะครับ เครื่องทน เครื่องถึกนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะ แล้วก็รูปทรงมันสวยนะครับ ดูถึกนะครับ ดูแบบว่าลุยๆหน่อยนะครับ คันนี้ได้หน้าหล่อนะครับ ได้เป็นตัวหน้าหล่อ เกียร์จะเป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุก 6 speed นะครับ อันนี้ก็จะราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่แพงนะ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็แถมตัว Isuzu MU-X นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับ ขับ 4 ปี 20 นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 799,000 นะครับ ตัวนี้ 3.0 อ๋อ ขออภัย คันนี้ปี 17 นะครับ ปี 17 นะ ดูหน้าผิดนะครับ ดูปีผิด คันนี้ราคาอยู่ที่ 619,000 นะครับ 3.0 นะ ไปครับ ไปต่อกันนะครับ ตัวกระบะนะครับ คันนี้เป้ไม่เคยถ่ายเดี่ยวให้ดูเลยนะ เป็นกระบะแคบยกสูง Prerunner นะครับ สีขาวสภาพเดิมแบบนี้ รถสวยนะครับ แล้วก็เป็นตัวกระบะดีเซลนะครับ ได้ปี 20 ไมล์แค่120,000กับราคา 459,000 นะครับ คันนี้คุ้มผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 รายได้ประมาณ 16,000 ออกได้ซื้อได้นะครับแม็กคอ17 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุก 6 speed นะครับ เกียร์กระปุกนะ เกียร์กระปุกครับ สีขาวสภาพเดิมแม็กไลเนอร์ติดมาให้ครบนะครับ ด้านหลังจะมีกล้องให้แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวสูงนะครับ อันนี้คือตัวสูงมีกันชนท้ายให้พร้อมนะครับ เป็นตัว Prerunner นะครับแม็กไลเนอร์เนี่ยก็ใส่มาให้ครบนะครับ สังเกตนะ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะแทบไม่มีเลย อันนี้คือเดิมนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จะซื้อสดก็ได้นะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับทะเบียน 6103 ครับ คันนี้เป็นตัวกระบะนะครับตัว E นะครับปี 19 คันนี้ราคาดีนะครับ 499,000 คันนี้ราคาดีถ้าเทียบกันเนี่ยคันนี้น่าซื้อก่อนเลยน่าซื้อนะครับ น่าซื้อในราคาที่จับต้องได้นะน่าซื้อในราคาที่จับต้องได้นะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวเป้พาไปเรียกว่า test drive ลองขับได้เลยนะครับมาหาเป้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปขับได้นะครับ หรือนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับกังวลอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเป้วิดีโอคอลดูได้นะครับหรือจะให้ บริษัทหรือช่างนอกครับมาตรวจให้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับวันนี้พาดูโกดัง3แล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับที่สาขา1นะครับอีกประมาณ26คันนะ อันนี้เราปล่อยแล้วนะครับขออภัยคันนี้เราปล่อยแล้ว แล้วก็ช่วงนี้นะครับสีแบบนี้นะครับเป็นรีโวหน้าหมูป่าใหม่ๆนะครับตัวนี้ปี23 24วันตี0นะครับ หน้าใหม่แบบนี้นะครับบอกเลยว่ามาแรงนะครับมาแรง คือถ้าเป็นช่วงแบบนี้ ราคานะครับ400,000 กว่าบาทได้ไม่น้อยๆนะครับมันไม่ 3,000 4,000 โล 6,000 โลอย่างเงี้ย ลูกค้าชอบนะครับเหมือนในรถใหม่ไม่ต้องไปดาว 25% 30% มาหาเป้ฟรีดาว นะครับ ในตรงนี้ครับเป็นตัวรถนะครับ เพิ่งเข้ามาเนาะ 499,000 ปี 23นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะ รถเดิมสภาพเดิมนะครับ แคปตัวเตี้ยเกียร์ออโต้หน้าหมูป่าหน้าใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตัวสีขาวนะครับเป็นเกียร์กระปุกนะราคาไม่ข้าม 400,000 นะครับประหยัดไปประมาณ 400,000 บาทนะครับคันนี้นะ หน้าหมูป่าหน้าใหม่แล้วนะครับ เป็นเขาเรียกว่าตอนครึ่งนะครับภาษาบ้านเรียกว่าตอนครึ่งเป็นตัว Revo 2.4 NT นะครับ 389,000 บาทครับ 389,000 นะครับปี 21นะครับ กระบะตัวนี้นะครับเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องแบบใหม่เนาะมันก็จะประหยัดน้ำมันกว่านะครับตกประมาณ14 14 15 กิโลลิตรนะครับแล้วบรรทุกได้เป็นตันนะ ซึ่งบอกเลยว่ารถสวยนะครับรถสวยประหยัดน้ำมันนะตัวใหม่เครื่องใหม่นะครับประหยัดน้ำมันนะครับ 2.4 ดีเซลนะครับ ภาษีพรบต่อให้ครบต่อให้ฟรี1ปีนะครับตอนนี้ก็ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีภาษีพรบแล้วก็ฟรี บริการเขียนฟรี1ปีนะครับแล้วก็คันนี้เป้ก็ไม่เคยถ่ายเดี่ยวเหมือนกันนะครับไม่เคยถ่ายให้ดูเลยนะครับเป็นแคป นะครับแคปหน้าหมูป่า ตัวเตี้ยนะครับมีเคลลี่บอยให้ครบ ได้ปี 21นะคันนี้ไม่น้อยไม่ 75,000 โลนะครับ 399,000 ผ่อนอยู่ 7,000 นะครับ 7,000 ต้นๆนะ ผ่อน 7,000 เงินเดือน 15,000 ก็ซื้อได้นะครับ 15,000 ก็ซื้อได้ 15,000 ซื้อได้คันนู้นก็ 15,000 ซื้อได้นะครับ เอาง่ายๆครับใครที่รายได้เกินนะครับเกินกว่านี้สูงกว่านี้ออกได้เลยจบๆชัวร์แน่นอนนะครับทุกจังหวัดทั่วไทยวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับไปวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ รับประกันได้เลยนะครับอนุมัติด่วน30นาทีรู้ผลนะครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็ต้องเดินผ่านนะครับพวกรถตรงรถตู้รถเก๋งกระบะนะครับก็ผ่านไปเรื่อยก่อนไปนะครับเผื่อสนใจก็ นัดมาทักมาได้ นะครับ มาดูกันต่อครับ ตัวนี้นะครับก็น่าจะราคาอยู่ 529,000นะครับเป็น Revo นะครับแคปเนาะปีใหม่ๆครับปี22 23 24เลยนะครับ ไม่น้อยไม่ประมาณ10,000กว่าโลนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะรถเพิ่งเข้านะครับเพิ่งเข้าหมดเลยนะครับโซนนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะครับเข้าใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตอนนี้ Revo เข้ามา4คันนะครับ แล้วก็จะมีบอกแล้วตอนนี้บางคันนะครับ VAT 7% ไม่ต้องคิดแล้วนะครับเป้ให้แค่ 3.5 นะครับ ให้แค่ 3.5% นะครับตัวนี้เข้ามานะครับราคาเนี่ยจะอยู่6กว่า นะครับ เป็นตัวเรียกว่า4ประตูตัวช่วงล่าง Super Flex นะครับตัว Entry นะครับตัวใหม่หน้าใหม่นะครับไม่น้อยนะได้ไม่น้อย นะครับ ราคาเดี๋ยวใส่ไปให้นะครับ เราอยู่6กว่านะครับไม่5ไปก็6ต้นนะครับตัวนี้นะพอเป็นตัวใหม่นะครับตัวมิดนะขออภัยจะเป็นตัว Entry นะครับตัวนี้เป็นตัว Entry เนาะ แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งที่เข้ามานะครับคันนี้ก็เรียกว่าซื้อผ่านนายหน้ามานะครับก็ซื้อสดได้ไม่มีแวตนะครับ สองคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตนะครับคันนี้ 479,000 คันนี้ราคา ไม่แน่ใจเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะครับ เอาง่ายๆตัวนี้เป็นตัวปี 21.22 นะครับ4ประตูนะครับ4ประตู Entry เหมือนกันนะเพิ่งเข้ามานะครับอันนี้เราเพิ่งเข้านะครับสภาพคือยังไม่ล้างเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว E Plus นะครับ E Plus ราคาจะถูกกว่าเพราะเป็นโฉมหน้าเก่ากว่านะครับที่จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับถ้าดูทรงจากล้อแล้ว น่าจะเอาไปใช้เรียกว่าออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับแบบนี้นะออกต่างจังหวัดบ่อย